สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ต้องดูสถานการณ์ใน YouTube ไงเยี่ยวลงอยู่ได้ล่ะ
YouTube อยู่อ่ะ
ลง
เดี๋ยวผมไปดู YouTube พี่
แล้วรู้จักช่องพี่ยังเนี่ย
ใช่เออเพิ่งเห็นพี่แล้วก็ แบบ อยากรับ add พี่อ่ะ <coughs>
แล้วได้ไปกดติดตามช่อง YouTube พี่ยัง
ฮะ
ไปกดติดตามช่องพี่ยัง
เออ กดแล้วกดแล้ว
แล้ว ฝากกดติดตามช่องอ๊อฟ กะร่อนด้วย
ได้ได้ได้
คนที่เล่นอยู่กับเรานี่แหละ เบอร์สองอ่ะเอ้ยไม่ใช่ เบอร์สามเบอร์สาม
อยากเห็นพี่เล่นสนายยิงหัว
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน
<coughs> เดี๋ยวสแกน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนป่ะน่ะอ๋อไม่ใช่ พี่ออฟการร่นเจอคนเหรอ คน ตายหมดยังพี่ตายหมดยัง โอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ย ระวังพี่ระวัง สวย อยู่ข้างหลัง
Double kill.
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล พี่ ฮัลโหล ไอ้รูปโปรไฟล์พี่ไปที่ไหนมา
ฮะ
รูปโปรไฟล์ของพี่ไปไปที่ไหนมาพี่ไปที่ที่ไหนมา
ของของใครของพี่หรือว่าของอ๊อฟ กะร่อน
เหรอ
ไม่ว่ารูปโปรไฟล์อะของพี่หรือว่าของอ๊อฟ กะร่อน
ของพี่
ของพี่ก็อยู่ที่โลตัสมา
อืม
ว้าวตาย
เสียงจริงใช่ไหมเนี่ย
เสียงจริงเสียงจริง
เหมือนมีคนนะ
เสียง
อ๋อไม่มี
ว่าไงนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนปะเนี่ย เบอร์หนึ่งเจอคน มา โดนลุม สวย
พี่เดิน พี่เดินก็เรา ปั๊บปั๊บ ปั๊บ
อีมันไม่มีคนอ่ะ มันขึ้นวงแดงตรงนี้อุ้ยเจอคน
ตรงไหนอะ
พี่พี่พี่เจอคนเจอคน
เสียงโอ้ย ก็
สวยสวยสวย
มันยิ่งดีกว่าคุณ
เฮ้ยเจอคนอีกแล้ว สองคนสองตัวสองตัว เฮ้ย โอ้ไอ้ตัวหลังเล่นยิง ขอบคุณพี่ที่ซ้ำ ไปนะพี่
Triple kill.
ไหนดูพี่เล่นดิ พี่พี่พี่เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ปล่อยให้มันตายวงแต่ เฮ้ย โอ้ คงเข้าไม่ทันอ่ะ พี่ลงคลิปทุกวันเลยเหรอ คะ พี่พี่ พี่ลงคลิปทุกวันเลยเหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ลงทุกวัน
ทั้งวันแบบทั้งคืนเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ลงแค่ตอนกลางวัน
ตอนกลางวันพี่ลงไหม
ลงที่ลงไป
อ๋อ
ขั้นมานอกมาตายข้างนอก
เหรอ บุ๊เล่น Woodpecker ดีกว่า เข้าวงดีกว่า ข้างหน้ามีคนชุบกันพี่ไปไปลุยมันเลย มันจะน่ามันน่าจะชุบเสร็จก่อนนะ โอ้มันยึดจุดชุบเสร็จแล้วว่ะ แดงแดง แดงพี่แดง เฮ้ย ไม่มียาด้วยนะดิ อีช่วยมัน สวยสวยสวย ต้องเข้าวงอ่ะ เอ้ยคน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องละ เก็บ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ดีกว่า ทำไมเก็บไม่ได้วะ อ๋อของเต็ม คนป่ะน่ะ สวยเลยสวย
Team Wipeout.
สวยพี่สวยสวย อีกกี่คนน่ะ อีกอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน อีกคิวขอได้ไหมพี่ ไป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 ดูมาไม่เป็นไร เออ เหรอ สามสิบแปด